โอไฮโอชามาตา ยินดีต้อนรับกับกลับเข้าสู่เกม Into the Dead กันนะตอนที่ 4 กันแล้วนะครับผม ตอนนี้พวกคุณอยู่กับผมเช่นเคยกันนะครับ Hiwkun ตอนนี้ เราก็จะมาเล่น ในเรื่องเสริมเรื่องนี้นะกันนะครับ ไม่รอช้าเราเข้าเกมกันเลยนะครับผม และ
Piece of shit.
ก็ ผมก็จะพากไปด้วยนะนิดนึง
Hey, baby.
เอาล่ะ
Mama's gonna be right back, okay?
อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะพากได้ดีหรือไม่นะครับผม แต่ว่าให้ดูซับไว้ก็พอ ผมไม่ได้พากตามสถานการณ์นะครับ อันนี้ผมไม่ได้อ่านซับนะ อันนี้ผมโฟกัสการเล่นอย่างเดียวนะ ผมก็จะพากตามสถานการณ์นะครับผมขออธิบายเพิ่มเติมตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ โอ้ยบัตรซบ ให้ตายจริงเถอะ เฮ้ยนั่น อะไรนะ โอ้ย เอาอันนี้ไปกินซะ สวยแล้วสวยแล้ว ลูก
Okay,
ไม่เป็นไรไม่ เป็นไร
all right, baby. We gotta go, we gotta go now, okay?
แต่เราอยู่ที่นี่นานไม่ได้
No, no, no.
มันมากันแล้ว
Shh, it's fine.
ใจเย็นใจเย็น โอ้ ให้ตายจริงเถอะ เราต้อง รีบไปจากที่นี่ <laughs> ขออภัยนะครับ ถ้าพากไม่ตามซับหรืออะไรนะ ผม เล่นตามอารมณ์นะ ก็ขอไปด้วยนะครับ ก็ถ้าใครอยากเก็บเนื้อเรื่องอะไรก็ สามารถดูซับด้านล่างได้นะครับผม หรือสามารถไปดูchannel อื่นได้นะครับผม แต่นี้ผมจะเล่นตามสถานการณ์ที่เป็นนะครับผม <laughs> แต่เล่นในเรื่องเสริมอันนี้ ขอพูดตรงๆเลยว่าซอมบี้เยอะเกินไปนะครับผม โอ้โห เริ่มเยอะเริ่มเยอะเกิน เปิดมามันก็เล่นผมเลยเหรอเนี่ย <laughs> ขออธิบายเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของเนื้อเรื่องเสริมอันนี้กันนะครับผมโอ้ยลิ้นพัน กัน สงสัยเกมผมจะกดเข้าเร็วเกิน แล้วก็ดำเนินเรื่องเร็วเกิน ก็เลยไม่ได้อธิบายให้รับทราบกันนะครับ ไอเนื้อเรื่องเสริมนี้ชื่อรีเจนนะครับ ก็คือแบบ จะเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของแม่ลูกที่ ว่าผู้เป็นแม่เผลอโดนซอมบี้กัดทั้งไอที่เห็นนั่นแหละครับ แล้ว คนที่เป็นแม่น่ะ มีเวลาไม่มากเท่าไหร่ก็เลยต้อง รีบเดินไปนั่นแหละครับ ไปหาที่ปลอดภัยเพื่อให้ลูกได้อยู่นะครับ ไอในหน้าในเรื่องเขาก็จะอธิบายไว้เต็มสูบอยู่นะครับผม ตอนนี้ผมก็จะมาเสพเนื้อเรื่องเสริมกันนะครับผม ตอนนี้ทั้ง ผมโฟกัสการ เล่นเกมแล้วก็การพากย์แบบตาม สไตล์ผมเองนะ อันนี้ผมไม่ได้พากย์ตามเรื่องจริงๆหรอกนะ <laughs> ขอเตือนไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ขออภัยด้วยถ้า ไม่มีใครชอบ การพากย์อะไรอย่างนี้ผมนะ <laughs> ก็ขออภัยกันด้วยนะ แต่เพื่อได้อรรถรสหรือเข้าสถานการณ์บางครั้งก็ ผมลองพากย์แบบตามอารมณ์ดูนะครับผม เข้าสู่ เอ้ยเหนื่อย ตอนนี้ เหมือนจะดีได้มาไกลมากพอแล้วล่ะ
We're okay.
หวังว่าลูกจะโอเคนะ โอ้ไม่เป็นไรนะ
Hey, Pup.
ลูกชาย
We're going for a little hike now.
เดี๋ยวทุก อย่างเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเอง
Just the two of us, yeah?
แม่พูด นี้โอเคดีนะ ไม่ต้องห่วง
Yeah.
แล้วอีกอย่าง หนึ่งจะคอยดูแลเองฮะ
Just you and...
โอ้ให้ตายจริงเถอะ
Shit. No.
โดนกัดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ไม่นะ
Jesus, that is so bad, you stupid piece of shit.
ให้ตายให้ตายจริงเถอะ เอ้ยไม่น่าลงไปจากรถนะแล้วก็
Why didn't you just stay in the car?
อย่างนั้นเลย
Why didn't you stay in the car?
ให้ตายจริงเถอะ
You always fuck shit up.
ไม่น่าไม่น่า ไม่น่าเลย ตั้งสติ
Okay.
ต้องตั้งสติต้องตั้งสติ
Get it together.
ฟังนะ อีกอย่างหนึ่ง
Think.
รู้นะว่า แต่
There has to be someone else out here.
รู้สึก ว่าจะมีเวลาไม่มากเท่าไหร่ ต้องหาที่ปลอดภัย เปิดเข้าสู่ รีเจนนะครับผม มาสู่ด่านที่2กันนะครับผม <laughs> พูดตรงๆนะว่าไม่เข้าสุดๆอย่างแรงเลยนะครับ อันนี้เล่นๆนะครับผม อย่าซีเรียสกันนะครับ ถ้าใครจะเสพในเรื่องก็ สามารถไปเสพในเรื่องกันได้เลยนะครับ เพียงแค่ลองเข้าไปเล่นเกมแล้วก็ไปอ่านซับนะครับ ถ้าอ่านได้นะครับผม <laughs> อย่างผมนี่ก็พากย์ตามสถานการณ์อย่างที่เป็นนี่แหละครับ จะเข้าบ้างและไม่เข้าบ้างก็ขออภัยกันด้วยนะครับ แม่พูดเป็นรอบที่2แล้วนะครับผม งั้นเข้าสู่ การเล่นเพย์เกมเพย์จริงๆเลยนะครับผม ด่าน2นี่ซอมบี้ลดน้อยลง เยอะเลยนะครับ ประมาณแบบลดลง 50% แล้ว ลืมบอกว่า ถ้าเล่น โหมดในเรื่องนี้นี่ สิ่งที่จะได้รับ นั่นก็คือปืน ไอ Assault Rifle 1กระบอกนะครับ ที่ เรียกว่าโกงที่สุดในเกมก็ เรียกอย่างนั้นก็ไม่ผิดนะครับผม แถมปืนนี้ก็โกงซะด้วย และแรงที่สุดในเกมซะด้วยนะครับในโหมด
Almost there.
Assault Rifle
Keep going.
แต่ว่าผม เล่นไปเล่นมาทำไมได้แต่กระสุนลูกซองเนี่ย เฮ้ย สหายครับ อันนี้ได้ข่าวว่าแบบอะไรนะ ปืนนี้มันคูณ2ไม่ใช่หรือแต้มนะ แต่ทำไมได้แต่กระสุนลูกซองเนี่ย สงสัยอยากให้เป็น Angel แน่นอนให้เดานะ เทวดาถือปืนลูกซองเนี่ย ในที่สุดก็ได้มาสักทีกระสุน เพิ่งสังเกตนะเนี่ย แต่ซอมบี้ทำไมเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ อ๋อ มาใส่กระสุนพร้อมเปียง แต่รู้สึกกระสุนให้มาน้อยเหลือเกิน คุ้มค่า
Hello!
ทุกเม็ดทุกนัดคุ้มค่า นะครับผม
My baby needs help!
นี่แหละครับปืนนี้แหละครับที่ผมบอกไงว่าแบบปืนนี้ค่อนข้างแรงที่สุดในเกมนะครับในหมวดหมู่ Assault Rifle แต่ไม่ถึงขั้นว่าแบบ ไม่ถึงขั้นว่าแรงกว่าธนูนะครับเข้าสู่เนื้อเรื่องอีกแล้ว ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย มีแต่ ให้ตายเถอะ ตรงนี้ไม่ปลอดภัย สำหรับลูก
I know, sweetie, I know.
คิด ว่าเราควรไปที่ไหนดี
I smell it too, don't worry. We'll try the next town.
เอ้ย
There's still time.
ให้ตาย ตรงนี้น่าเคยเป็น นี่ก่อน แต่
There's still time.
ยังพอมีเวลาอยู่ โอเคเข้าสู่หน้าด่านสู่ต่อไปกันนะครับ ขออภัยด้วยถ้าอยู่เฉยแบบวุบไปวุบมาอะไรอย่างนี้ นะครับ พอดีผมก็จะตัดให้มันสั้นลงในบางส่วนกันนะครับผม อย่าซีเรียสกันนะครับผม เพราะว่า Into the Dead ค่อนข้างใช้เวลาเล่นค่อนข้างหมดนานเลยนะครับ
Stings like a bitch!
ก็หมดเวลา 5 นาทีกับการ เดินจ็อกกิ้งเนี่ยครับ และที่เหลือในเรื่องไม่ได้เสพสักที บางครั้งผมก็เลยต้องตัดส่วนที่ไม่สำคัญออกไปกันนะครับผม ก็ขออภัยด้วยนะ ส่วนหนึ่งก็ผมก็จะบันทึกไว้เป็นโมเมนต์นะครับ ว่าแบบ ผมเคยเล่นเรื่องนี้นะนู่นเนี่ย วันหลัง ตอนเวลาจะกลับมาดูก็จะได้นึกคิดถึงตอนนั้นนะครับ ว่าแบบ ว่าเราผ่านได้ไงนู่นนี่ถือว่าเป็นเก็บความทรงจำดีๆไว้กันนะครับ หลายๆคนก็มีเกมที่ชอบแล้ว ในตอนนั้นอาจจะเสียดายที่ว่าไม่ได้บันทึก หรืออะไรก็ตามนะครับ
It's not so bad. Let's go.
หรือเป็นความทรงจำที่ดีนะ นั่นแหละครับ เกมนี้ก็โตมากับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในวัยเด็กนะ ตั้งแต่ภาค1สู่ยันภาค2ที่มีเนื้อเรื่องนะครับ ในตอนนั้นผมไม่ได้แต่แค่ ไอ ภาค2นี้ น่าเมื่อ2หรือ3ปีก่อนนั่นแหละ ก่อนที่ผมจะกลับมาอีกรอบนึงนะครับ เคยคิดว่าจะเอาลงช่องอยู่แต่ว่าตอนนั้นน่ามีคนทำเยอะแล้ว แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมคิดอะไรนะ ก็เลยเอามาลงมา ถือว่า อะไรนะสำหรับคนที่หมดไอเดียในการลงวิดีโอนะครับ ผมก็เลยลองเอามาลงนะ <laughs> ก็ตามนี่แหละครับ เอ้ยกระสุน ทุกเม็ดทุกนัดคุ้มค่า นั่นแหละครับ ผมก็เลยบอกว่าปืนนี้มันโกงนิดนึง ปืนอาร์คนะครับ เรียก ไม่ว่าจะเรียก
Come on, Cat.
ยังไงดี ส่วนใหญ่คนจะเรียกปืนนี้ว่าอาร์คมากกว่านะครับ
There might be someone there. We can make it.
อาร์ค13หรืออะไรประมาณนี้หรือเปล่า
There's
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ถ้าจำผิดก็ขออภัยกันด้วยนะครับผม ผมชอบเรียกง่ายๆแบบสไตล์ผมนะ ขออภัยกันด้วยนะครับ ถือว่าปืนนี้ถึงได้มา เรียกว่าโกงมากๆนะครับ เข้าสู่ในเรื่องอีกรอบ เฮ้ย มีใครอยู่แถวนี้กันหรือไม่ฮัลโหล ฮัลโหลมีใครอยู่เปล่า มีเด็กติดมาด้วยมีใครช่วยได้ไหม <laughs> คิดว่าหลังจากนี้ผมขอไม่พากย์ดีกว่านะดูทรงน่าจะแบบ คนดูได้ขัดใจผมมากกว่า ช่วยดูซับด้านล่างแทนผมแล้วกันนะ ผมอายเหลือเกินในการพากย์แบบแล้วก็ไม่ตรงอย่างเงี้ย อย่าโดนหาว่าแบบอะไรนะพากย์ไม่เข้าสถานการณ์อีกนะครับ งั้นต่อไปผม ไม่พากย์ดีกว่า รอให้แบบ อ่านซับด้านล่างกันนะครับผม เข้าสู่ด่านที่4หรือเปล่า ก็น่าด่านที่4นี้นะครับ มา ประมาณ 1,400 กว่ากิโลเราต้องสู้ๆนะครับ อันนี้ อย่างน้อย flamethrower อย่างน้อย เราไม่ได้เจอกันตั้งนานนะ flamethrower เป็นงานนายเป็นยังไงบ้าง ฉันสบายดี พอครับก่อนที่แบบ จะได้เข้าบำบัดนิดนึง พอก่อน มา เอา โอ้ย โอลิมพอลัน ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีแล้วในวิดีโอนี้ ก็ ถ้าเห็นผมเงียบๆหรืออะไรหรือแบบ พูดวนไปวนมาหรืออะไรก็ตามหรือบ่นไปเรื่อยของผมก็ไม่ต้องแปลกใจนะคือคลิปนี้ไม่มีอะไรจะพูดนะครับ ลืมไปเลยอีกหนึ่งอย่างนะครับ Into the Dead มีกิจกรรม ล็อกอิน1สัปดาห์นะครับผมถ้าล็อกอินครบก็จะได้ลูกซองเช่นกันนะครับ ฝากคลิปก่อนไว้ก่อนนะครับผม ก่อนนะขึ้นอยู่บนแบบ ตัวไออยู่ด้านบนนะครับไปติดตามกันได้นะผมได้อธิบายเกี่ยวกับกิจกรรมอันนี้ ไว้อยู่นะครับว่าแบบ ไอกิจกรรมวิธีได้ลูกซองระดับพิเศษนี้คือต้องทำไงบ้าง แล้วก็มี เพื่อนคนหนึ่ง ไม่สิเรียกว่าท่านผู้ชมดีกว่า ที่ว่าผมเรียกว่าเพื่อนๆกันดีกว่านะครับ เพื่อนๆที่น่ารักนะครับเรียกอย่างนั้นดีกว่า ได้มาคอมเมนต์ไว้กับผมนะว่าแบบ กิจกรรมนี้ skin นี้จะมีความสามารถพิเศษตรงที่ว่าแบบ ตอนเวลาไปเก็บกล่องกระสุนอะไรประมาณนี้ จะได้กระสุนเยอะขึ้นนั่นแหละครับ คือความสามารถ skin นั้น เข้าสู่เนื้อเรื่องเหมือนเช่นเคยกันนะครับผม อันนี้อาจจะเงียบหน่อยนะครับขอไม่พากดีกว่าพากแล้วรู้สึกอนาถตัวเองมากเลย ให้แบบ ซึมซับแบบบรรยากาศดีกว่ากับสถานการณ์ปัจจุบันนี้
Hello?
เอาหยิบตัว
Who is this?
ฮัลโหล นั่นใครนะ
Thank God.
ฟังนะ
Just listen carefully.
ว่า มีลูกอยู่ ต้องการให้คุณ
I don't think I have much time.
ช่วย
I have a small child with me.
ตอนนี้ฉันไม่มีเวลามาก สัญญาว่าจะไม่เดือดร้อน
My son.
ขอร้องแหละช่วย
Please.
เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรแปลกๆ นะครับ
I won't give you any trouble. I just need someone to look after him, that's all.
But that's your job, isn't it?
โอ้โห อะไรเนี่ย
I said, isn't that your job?
เฉยๆก็มีคนโทรมาด่า
Who is this?
I'm just an observer,
เดี๋ยวในโลกซอมบี้อย่าง นี้
watching you die,
คิดว่าจะมีใครรับสายเห รอครับ
dragging that little thing down with you.
ขอเดานะ
He never had a chance, did he?
ใช่อย่างที่คิด ไหม
Poor little Toby.
How did you...
โอ้
What? It wasn't enough for you to screw up your own life?
โอ้ ว่าแล้วเชียว
What made you think that someone as selfish as you could raise him?
ว่าอันนี้คือ อดีต ของตัวละครตัวนี้แหละครับ
That poor
อดีตอะไรสักอย่างหนึ่ง
little
ตามซับด้านล่างเลยนะครับ
mistake.
น่าเคยเกิดปัญหาอะไรบางอย่างจนแบบ
Why don't you both
ก่อนที่จะมา เกิดสถานการณ์อย่างนี้นะครับผม
just fuck off and die?
ให้เดานะ เฮ้ย เอาแล้วทีนี้ อาการเริ่มออกแบบจัดๆซะด้วยครับ สงสารนะครับเนี่ย พูด
I messed up.
ตรงๆนะ ถ้า ใคร
I just wanted to give you a shot.
ได้ลองเล่น Into the Dead นะครับ
I'm so sorry.
ในเรื่องเขาจัดมาดีอยู่ถ้าไม่ติดเรื่องเกมเพลย์หรือแบบ ไออะไรประมาณนี้นะ ในเรื่องถือว่าเขาทำดีอยู่นะครับ
Is that really there?
ในเรื่องหลักก็เกี่ยวกับไอตัวเอกที่ว่าแบบ ขับรถบรรทุกแล้วเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะครับ แล้วมีหน้าที่คือต้องกลับไป หาภรรยากับลูกเนี่ยแหละครับ ในเรื่องคล้ายๆกันเลยนี่แหละครับแต่นี้คือ มัน หนักกว่าตรงที่ว่าแบบ คือโดนกัดแล้วเนี่ยแหละครับ ก็เลยเหลือเวลาไม่มากก็เลยต้องหาที่ปลอดภัย ส่วนป้ายนั้นผมเดานะก็น่าเป็นความหวังสุดท้ายของคุณแม่คนนี้แน่นอนในเรื่องนะครับ งั้นเราเอามา ช่วยกันนะครับให้คุณแม่คนนี้รอดจากสถานการณ์ซอมบี้นี้ไปนะครับ แล้วได้อย่างที่หวังไว้ ตอนนี้เราอยู่ในที่แถวโรงงานที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ ที่ เขาล่ำลือกันใน Into the Dead นะครับ ว่าแถวนี้ซอมบี้เยอะมากๆนะครับ ฮะ คาดเดานะครับว่าเรื่องนี้ มีสิทธิ์ว่าตัวละครที่เป็นเด็กทารกนี้อาจจะมีบทในภาค3ก็เป็นไปได้ แต่ว่า จะมาในฐานะแบบ เรียกไงดีครับ เห็นเขาบอกว่าจะมีภาค3อยู่นะครับ ก็ มีสิทธิ์นะครับ ก็รอดูเนื้อเรื่องต่อนะครับ ส่วนถ้าใครถามว่าภาค1มันมีเนื้อเรื่องไหมครับ เนื้อเรื่อง มันไม่มีหรอกครับ มันเป็นเกมแบบ วิ่งไปเรื่อยๆ เก็บสถิติอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อเรื่องพอบอกได้อยู่เล็กน้อยนะครับว่า เราได้รับบทเป็นทหารหรือเป็นนักข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่บน เฮลิคอปเตอร์ นี่แหละครับ ก็เดามากสุดก็คือเป็นทหารนั่นแหละครับ แล้วก็ ไอเกิดเหตุบางอย่างที่ทำให้ฮอตกลงมา แล้วเราต้องหนีเอาชีวิตรอดในตอนนั้นนะครับนั่นแหละครับ ก็เลยเป็นไอ Into the Dead ภาค1นะครับ ใกล้จบแล้วครับ พูดไปพูดมาก็เพลินเหมือนกันนะเนี่ย โปรแกรม VTuber นี่ก็ ไม่ตายนะ ขยับดังใจไหมเนี่ย ลองสายหัวสักหน่อย โอเค
So,
ถึงเนื้อเริ่มพลิกผันอีกแล้ว ฮะ
his name is Toby.
อาการน่ากำเริบจัดแล้วนะครับ น่าจะ
He likes
ตอนนี้น่าจะร้องเพลงเพื่อทำให้ตัวเอง
and
ตั้งสติกับทำให้ เด็กน้อยหยุดร้องไห้นี่นะครับ
raspberries.
แล้วก็น่าเป็นการแบบ ขอโอกาสอีกสักหน่อยประมาณนั้น มั้งนะครับ
I just need you to take care of him.
อันนี้ผมไม่รู้นะ ตรงนี้ โอ้ ต่อไปก็ได้ด่านสุดท้ายแล้วแหละครับเดานะ มาสู่นั่นด่านที่สุดท้ายกันนะครับ โอ้โห โอ้โหโห โห ทีนี้ผม โอ้รัศมีการมองเห็นคือน้อยมากๆนะครับ คือ มันน้อยเกินไป ผมก็เลยไม่ไว้ใจด่านสุดท้ายก็เลยเอา grenade launcher มานี่แหละครับ มาแล้วผมก็ใส่ reload เร็วขึ้นด้วยนะครับ ด่านนี้ถ้าจำไม่ผิดก็คือกล่อง drop เยอะมากครับ และซอมบี้ก็เยอะมากเช่นกัน ยิ่งระดับฝันร้ายคือ แทบไม่ต้องเดินนะครับ เดาเลย คือต้องอาวุธต้องพร้อมเสมอนะครับ โห มาทั้งในพุ่มหญ้านู่นนี่ มาตรงไหนเนี่ย ก็แน่เดินไปตามที่ป้ายหน้าชี้ทางบอกทางนี้แหละครับ อันนี้น่าจะใช่มั้งเพื่อไปหาใครสักคนหนึ่ง ความหวังสุดท้าย แต่สุดท้ายแล้ว อันนี้ผมไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น มาลุ้นกันครับ ถ้าคลิปนี้ผมพูดน้อยหรืออะไรก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ผมลุ้นกับเนื้อเรื่องกับ gameplay อยู่เล็กน้อยนะครับขออภัยด้วย รอบนี้กระสุนเยอะเกิน เยอะเยอะ ให้มาเยอะอย่างนี้ไม่น่าไว้ใจ ต้องรีโบทอะไรให้พอ เก็บทีละตัวทีละตัว นี่แหละครับปืนนี้ โกงจริงๆนะครับถ้าอัปเกรดยิ่งไปไกลก็ยิ่งโหดนะครับ หมดแล้วซอมบี้ครับ ใกล้ถึงแล้ว ถึงแล้ว ไอ้นี่ safe zone เหรอ นา เคาะเคาะเคาะ มีใครอยู่ไหม เฮ้ยคุณแม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น สติสติ ความหวังสุดท้าย เอ้า คุณยาย อ๋อ คุณยายในเรื่องเสริมอีกอันหนึ่งนี่นะ อ๋ออ๋อ อันนี้ผมไม่รู้ว่าอันนี้ก่อนหรือหลังนะ อันนี้ผมไม่รู้นะ โอ้โห จอขาวมาเลย แสบตาทีนี้ โห เนื้อเรื่องนี้สุดยอดจริงๆครับ สุดยอด ดีเจนเนี่ย ผมมีชื่อในคลิปเลยว่า แม่ผู้เสียสละนะครับ เรื่องเสริมนี้ ไปหาเล่นกันได้นะครับผม โอ้โห อันนี้กินใจนิดนึงนะ ยอมรับเลยนะครับ กินใจนิดนึง ได้มา400 บาท แต้ม 7,800 อ๋อ เนี่ยครับในเรื่องรีเจน ตรงหน้าเมนูเขาจะเขียนแบบไว้ย่อๆอยู่นะครับ ก็นั่นแหละครับ ถือว่าในเรื่องที่ดีนะครับ ด่านถึงจะน้อยแต่ว่ามันลุ้นระทึกนิดนึง แล้วในเรื่องก็ ดูดี ดูดีกว่าทุกอันเลยมั้งครับ เรียกว่าอย่างนั้นดีกว่า ความคิดผมนะ ต่อไปในเรื่องอันนี้ เจอกันแน่นอนครับ รอดูกันได้เลยนะครับ ในเรื่องอันนี้ ถ้าวันนี้ลงคลิปช้าก็ขออภัยกันด้วยนะครับผม งั้นผมหิวคุงก็ขอตัวไซโยนาระนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะ บ๊ายบาย